สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหลักร้อยนะครับหลักร้อยนะครับผม หกสิบสองงวดนะครับผมนะเบื้องต้นนะครับผมนะหกสิบสองงวดติดต่อกันซึ่งมันก็จะมีตัวที่หลุดหนึ่งครั้งบ้างนะครับผมนะก็คือทั้งหมดเลยแหละนะครับหลุดหนึ่งครั้งก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับก็หลุดหนึ่งครั้งหกสิบสองงวดหลุดหนึ่งครั้งนะครับถ้าบวกในส่วนของวันที่หนึ่งธันวาก็จะเป็นหกสิบสามงวดนะครับก็อย่างที่บอกนะครับผมขอใช้เอกสารหรือว่า แนวทางตัวเดิมตรงนี้นะครับผมไม่ได้ลบนะครับจริงๆมันต้องเป็นหกสิบสองงวดนะครับผมนะในส่วนของเลขดับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีเจ็ดตัวติดเจ็ดสูตรด้วยกันที่เอามานำเสนอนะครับในส่วนของสูตรหรือว่าในส่วนของ การคำนวณออกมานะครับ ผมไม่ได้เอามาให้นะครับผมก็จะสรุปนะครับสรุปให้เลยนะครับผมนะเพราะว่าถ้าผมทำเป็นทีละสูตรนะครับเดี๋ยวจะ งงหรือว่าอาจจะ ไม่เข้าใจนะครับผมจะสรุปให้เลยอย่างเช่นเดี๋ยวจะให้ดูเบื้องต้นในส่วนของเอ่อ ตัวเลขหรือว่าสูตรที่ผมเอามาใช้นะครับผมนะในส่วนของสูตรนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะให้ดูแป๊บนึงนะครับผมนะ มาดูสูตรหลักร้อยนะครับผมสูตรหลักร้อยนะครับ สูตรหลักร้อย นะครับ นะครับอันนี้คือดับหลักร้อยนะครับผม ดับหลักร้อยก็จะเป็น ตัวเลขที่ผมวงกลมเบื้องต้นนะครับก็จะเป็นตัวที่หลุดสูตรที่หลุดนะครับ ถ้าผม วงกลมอย่างนี้นะครับก็คือสูตรที่หกสิบนะครับมันเคยหลุดหนึ่งครั้งนะครับผมถ้าแต่ถ้าผมไฮไลท์เป็นตัวสีออกเหลืองๆนะครับก็จะยังไม่เคยหลุดอย่างเช่นสูตรนี้นะครับหลุดหนึ่งครั้งหกสิบสองงวดนะครับผมก็ใช้ตรงนี้แหละเนี่ย นะครับสูตรที่หกสิบเนี่ยผมก็เขียนกำกับไว้เลยนะครับ ตรงนี้ครับนี่เห็นไหม ก็คือตัวนี้นะครับ หกสิบนะครับเนี่ย หกสิบ ก็คือตัวนี้หนึ่งและเก้านะครับเห็นไหมหนึ่งและเก้านะครับผม หกสิบสี่ นะครับ หกสิบสี่นะครับผมนะ สองและห้านะครับผมเนี่ย คือตัวนี้นะครับ ใช้สูตรจริงนะครับผมนะในส่วนของเลขที่หลุดเคยหลุดนะครับผมมาคุยตัวที่เคยหลุดและกันนะครับว่างวดอะไรนะครับในส่วนของสถิติผมให้ดูสิบหกพฤษภาคมหกสี่นะครับนะแล้วก็มาหลุดในส่วนของวันที่สิบหกตุลานะครับหลุดที่เลขสาม หนึ่งสูตรนะครับ ก็หลุดหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมก็หลุดที่เลขศูนย์นะครับเนี่ยหลุดสูตรละหนึ่งครั้งนะครับก็ครบพอดีนะครับนะ ในส่วนของวันที่ นะครับก็สูตรแต่ละสูตรนะครับมันจะ คำนวณออกมาตัวเลขซ้ำกันก็มีนะครับนี่เห็นไหมกับเก้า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 นะครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับผม ในส่วนของวันที่สิบหกนะครับก็ดับอยู่นะครับผมนะดับอยู่นะ ซึ่งมีตัวเลขไม่เยอะหรอกนะครับหนึ่ง ศูนย์ สอง สามน่าจะมาห้าตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ในส่วนของหนึ่งธันวามีตัวเลขอะไรที่ ดับหลักร้อยนะครับดับหลักร้อยก็จะเป็นเลข นับแบบนี้นะครับ หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับเดี๋ยวผมจะคัดให้ดูนะครับเบื้องต้นคือสี่ดับบนทุกหลักอยู่แล้วผมจะคัดออกนะครับ นะ อันนี้คือเลขดับหลักร้อยนะ ผมจะคัดออกนะครับผมนะ มันจะเหลืออ่าเบื้องต้นก่อนนะครับศูนย์ ศูนย์เอ่อสอง สาม สี่ ห้าต้องเป็นหก เจ็ด แปด เก้านะครับ จริงๆแล้วนะครับผมนะเนี่ยมันตัดแล้วเนี่ยเพราะว่าสี่ดับบนทุกหลักไง นะครับสี่ดับบนทุกหลักก็จะเหลือศูนย์ สอง สี่เอ้ยศูนย์ สอง หกนะครับผมผมจะให้หลักร้อยเนี่ยเป็นที่เลขสองแล้วกันนะครับผมนะอันนี้ นะครับคิดว่า เลขสองน่าจะมาอันนี้ผมความคิดเห็นส่วนตัวนะแต่ถ้าไม่ชอบเลขสองก็ยังมีศูนย์กับหกนะครับ เลขแปดดับนะเลขสี่ดับบนทุกหลักก็จะเหลือหนึ่ง สอง เพราะว่าหลักร้อยเป็นเลขคู่ต้องมาเลขคู่หลักร้อยนะครับผมนะในส่วนของสูตรคู่คี่ก็ให้ไปแล้วนะครับนะศูนย์ สอง หกนะครับก็ ก็ มีแค่สามตัวนะครับหลักร้อยเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ